ถ้าฟอร์จูเนอร์หกแสนปลายแล้วอะ อ๋อจองไว้ก่อน
อืม แล้วเขาไปซื้อของกัน
ใช่ครับไปซื้อของร้านเฟอร์นิเจอร์ ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เดินเข้ามาที่ร้าน
แล้วแล้วแกไปยืน ถามห้าถามนี่ก็มาถามเลยเหรอ
มาถามครับ เห็นไหมครับ เขาถอยตามรถ เนี่ยแล้วก็เขาจะสังเกตพฤติกรรมเจ้าของรถครับว่าทำอะไรอยู่เนี่ยครับ อยู่ในร้านผมเห็นตอนเนี้ยจังหวะเนี้ยที่เปิดนะครับผมก็งงว่าเอ๊ะอย่างวะ
ครับ
แล้วผมก็เดินมาถามแกเนาะว่าแกจะอย่างนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้แกหน้าถอดสีแล้วนะ คือผม เอ่อ คือเหตุการณ์เนี่ยครับ เกิดเวลาประมาณบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะครับเนาะ ของเมื่อวานนะครับ เอ่อ มีเหตุการณ์คือว่ามีลูกค้าคนหนึ่งครับ อายุน่าจะประมาณสักเกือบห้าสิบปีเนาะ สูงประมาณ ร้อยหกสิบห้า ครับ แล้วก็เขาเดินเข้ามาเนี่ย ทำทีเข้ามาดูรถที่ร้านนะครับ แต่ว่าการคุย คุยกับแฟนผมเนี่ย คือคุยในลักษณะที่ไม่รู้ข้อมูลรถอะไรเลยนะครับ ก็เลย ผมก็เลยผิดสังเกตเนาะ ก็เลย อืม เข้าไปคุยกับเขาเงี้ยครับ แล้วก็มาเห็นพฤติกรรมเรื่องการเปิดประตูรถเงี้ยครับ ก็เลยมาย้อนดูคลิป ดูคลิปก็เลยโพสต์ลงตามเฟซนะครับที่เห็นนะครับ
พฤติกรรมที่เราที่เราสังเกตได้ตอนนั้นคือเขาเขาเริ่มยังไงเริ่มแรกตั้งแต่เขาขับรถเข้ามาจอดเราสังเกตยังไงบ้าง
เอ่อ สังเกตได้คือ เขาเดินเข้ามาเหมือนลูกค้าปกติครับพี่ แล้วก็ตอนนั้นน่ะ คือเขาเอาเบอร์โทรศัพท์อะ บอกว่าคนเนี้ยอยากได้รถ แล้วเอาให้แฟนผมเนาะ เอามาให้ผมเนี่ย แต่ผมเนี่ยอยู่ อยู่อีก อีกฝั่งหนึ่งครับ คืออยู่ อยู่ข้างหลังเนาะ ล้าง ล้างมืออยู่ แล้วก็ เขาก็ แฟนก็เลยเอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ว่า คนเนี้ยอยากได้รถโทรหาลูกค้าหน่อย แต่ผมอะเห็น เห็นไปทางหน้าร้านเนาะ เห็นเขากำลังพยายามเปิดประตูรถอยู่เงี้ยครับ รถ Fortuner สีขาวเนาะ
อืม
เอ่อ แล้วผมก็เลยเดินไปหาเขา เขาก็หยุดพฤติกรรมแล้วก็เดินกลับมาเนาะ แล้วก็มาคุยว่าอยากได้รถคันเนี้ย แล้วผมก็ถามว่าใครจะซื้อ เรียกนี่เบอร์ใครอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็แบบพูดแบบเหมือนหน้าเริ่มถอดสีเงี้ยครับ เหมือนกับกลัว แล้วผมก็เลยว่าพี่จะ พี่อยากได้รถคันนี้หรือว่ามีใครอยากได้อันนี้เบอร์ใครอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็บอกว่าเป็น เป็นพี่ชายอยากได้ แล้วผมก็ถามว่าแล้วพี่ชายทำไมไม่มา มาดูเองเงี้ยครับ แล้วเขาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวจะมาจองไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ตอนนี้ผมก็เริ่มงงแล้วว่า เอ๊ะ อะไรอะจองไว้ก่อน ก็เลย ผมก็เลยพูด แล้วเขาก็เหมือนกับกลัวแล้วก็หัน หันหลังไปเลย แล้วก็เดินไปเปิดรถแจ๊สเนาะ Honda Jazz แล้วผมก็ แล้วก็เปิดเสร็จเปิดไม่ได้ แล้วก็เดิน เดินขึ้นมามอเตอร์ไซค์ แล้วก็ขับออกไปเงี้ยครับ
เหมือนเขาเหมือนเขาพยายามที่จะขโมยรถไหม
แล้วผม ใช่ครับ คือผมดูแล้วว่าพฤติกรรม อ้าว คนเนี้ยมีพิรุธละ ผมก็เลยกลับมาดูกล้องวงจรปิด แล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆครับ ก็คือว่าเขาตามรถ Fortuner สีขาวคันนั้นมาเงี้ยครับ ตามในคลิปเลยครับ
แล้วระหว่างที่รถ Fortuner สีขาวจอดหน้าร้านของพี่เนี่ยเขาติดเครื่องทิ้งไว้ถูกต้องไหมครับทั้งสองคัน
ใช่ครับ ทั้ง ทั้งของ ของ ของผู้ต้องหาครับ ที่ ที่ใน ในคลิปอะครับ
รถดีมเขาก็ติดเครื่องทิ้งไว้
ติดเครื่องทิ้งไว้ครับ แล้วก็ Fortuner เนี่ยติดเครื่องทิ้งไว้ แต่ว่ามีลูกเป็นน่า น่าจะอายุประมาณ ห้าหก ขวบครับ อยู่ในรถ แล้วก็แม่เขาเนี่ยลง ลงไปซื้อของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับ
มาล็อกรถไว้
ล็อกรถไว้ แต่ว่าลูกเขาเนี่ยปลดล็อก ปลดล็อกรถ ก็เลยเปิดไม่ได้ครับ
รถรถแจ๊สก็ล็อกรถไว้เหมือนกัน
ใช่ครับ ล็อกรถไว้เหมือนกัน